สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันคนโคกรถไถทองคำนะครับ เจอกับพ่อตานะครับ ไม่ได้เจอกันนานละบางคน ถามหาเนาะว่า พ่อตาไปไหนนะครับแล้วก็ รถไถทองคำไปไหนนะครับ รถไถทองคำอยู่ในบ้านนะครับตอนนี้เหลือแต่ซาก ก็ฮิโนต้ายังใช้ดีนะครับ อ่ามีกระทะลุงทิพย์ด้วยเดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้ไว้ใส่น้องนกนะคันที่อยู่บ้านสมคิดนะครับ นะท่านใดสนใจกระทะก็ตามนี้นะครับผมกระยางปืนใหญ่เนาะ แต่วันนี้มีใหม่แน่นอน มีอะไรแปลกใหม่แน่นอนนะครับสำหรับเจอพ่อตาในรอบนี้นะครับ สลีปืนใหญ่คู่นะครับ ขุบปืนใหญ่ก็อยู่นี่ <laughs> งานก็ไม่ค่อยมีนะครับ แล้ว เราจะเอา กล่องขึ้นนะครับยกกล่องขึ้น วันนี้ไปยำนาเนาะคันเดียวนะครับมีน้อยแปดไร่ มีของมานำเสนอนะครับ เอ่อล้อนก นี่ไม่ได้ใช้งานนะครับของใหม่นะครับวงสามสิบใบห้านะครับ ขายนะครับ หกพันห้าร้อย ท่านใดเจ้าก็บอกพี่สันนะครับ แล้วก็ตัวนี้อีกคู่หนึ่งนะครับเป็นของพ่อตาผมนี่แหละมันก็ ยังใช้ได้อยู่นะครับเพราะยังมีใบเยอะอยู่ วันนี้ก็วงสามสิบใบห้าเนาะตอนนี้ขายอ่าสี่พันสองร้อยนะครับต่อรองได้ ยังได้ยังได้เยอะนะเพราะพ่อตาใช้มาประมาณปีหนึ่งนะครับ โอเคเนาะสี่พันสองร้อยนะครับตอนนี้ ของใหม่หกพันห้าร้อยนะครับ แล้วก็มีบางโคนอ่า บางโคนนกนะครับของใหม่แกะกล่องนะครับ ครบชุดพร้อมขาในน็อตทุกตัวนะครับก็ ขาย สี่พัน บาทนะครับ ของใหม่เลยนะของแกะกล่องนะครับขาย สี่พัน บาทนะครับมีบังฝุ่นมีขา มีน็อตทุกตัวนะครับถ้าเกิดว่า จะให้ส่งด้วยก็ สี่พันห้าร้อย นะครับ สี่พันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับ ไปเราขี่มอเตอร์ไซค์ตาม ถึงนาแล้วนะครับ นี่เครื่อง เอ่อ จะเปลี่ยนใหม่นะครับ พ่อตาอยากได้ใหม่แล้ว เห็นว่าจะไปเอาร้อย สี่สิบสักที เอาแกะกล่องนะครับ จะเอาร้อยสี่สิบหรือร้อยห้าห้าดี ช่วยพ่อตาตัดสินใจด้วยนะครับ ตอนนี้พี่สันก็เก็บคืนนะครับ ตอนนี้พี่สันเก็บคืน <laughs> แกบอกว่ามันไม่ค่อยแรงนะครับแหมเป็นไปได้ไง พ่อตา โอ้ย เป็นไปได้ยังไงพ่อตาจะชอบแรงนะครับ ร้อยสี่สิบเดิมๆบอกพ่อตาบอกอยู่ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวคอยดูนะครับเกี่ยวข้าวโพดก่อนถ้าเกิดว่า ไม่ได้ก็ถ้าไม่มีตังค์ตังค์ไม่พอก็จะเอาอันนี้ไปอัพนะครับ หรือว่าท่านใดจะจองก็จองเลยนะครับ สั่งพี่สันได้แต่ใครอยากได้ตัวนี้ตามจริงพี่เขาไม่ให้ขายนั่นเนี่ยเขาเสียดายนะครับ แต่ว่าเครื่องอยู่บ้านนั้นมันเยอะนะครับ มีหัวทองอีก ส่งงานแปดไร่นะครับผม น้ำเยอะไปหน่อย โอ้น้ำเยอะแท้ อย่างเกียร์หนึ่งนะครับ บอกไม่แรงซะแล้ว <laughs> อยู่ดีๆก็บอกไม่แรงนะครับ ตามจริงอ่ะมันก็เหมือนเดิมมันแหละ แกบอกว่าตั้งแต่ไปฟิตมาใหม่มันก็ มันก็ไม่เหมือนเดิมเนาะตอนนั้นนะครับ แต่ไปเปลี่ยนแค่ลูกปืนเฉยๆเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวน ความรู้สึกเปลี่ยนไปนะครับ ร้อยสี่มันก็ได้แค่นี้แหละนะครับเดิมๆนะครับผม นะ มันก็ยังไปดีนะครับ ควรเปลี่ยนดีไหมเนี่ย แกบอกว่ามันไม่แรงนะครับสงสัยท่อไม่ดังหรือเปล่า ไม่แรงก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ขัดใจพ่อตานะครับนี่ <laughs> เดี๋ยวจัดให้ใหม่นะครับ แกะกล่องสักทีก็ร้อยอ่า สักทีร้อยห้าห้ารู้สึกว่าจะสี่หมื่นแปด สองร้อยนะครับ จะสี่หมื่นแปดก็ไม่สี่หมื่นแปดนะเจนะ ทำไมต้องมีสองร้อยด้วย <laughs> หรือว่ากำไรอยู่ที่สองร้อย สักทีร้อยสี่สิบผมก็เลยลืมถามนะครับว่ามันเท่าไหร่กันแน่ แต่ว่ามันห่างกันไม่เยอะนะประมาณน่าจะประมาณสองสามพันนะครับ สองสามพันบาทก็ เอาร้อยห้าเลยดีหรือเปล่าจะได้ไม่เจ็บตัวนะเจ็บตัวทีเดียว นี่นะเร่งอย่าเลยนะครับ น่าจะหมักนะครับ เพราะว่าน้ำเยอะแบบนี้ ถ้าจะย่ำเอาจริงเลยนี่โห มันมันไม่ลงเลยนะครับ ถ้าลงก็ใช้เวลานานนะครับสู้ย่ำหมักวันนี้แล้วก็อีกสักสองวันมา มาอ่าย่ำใหม่นะครับ ไร่ละสองร้อยเหมือนเดิมนะครับน้ำมันก็ตกไปลิตรละสามสิบบาทไปแล้ว ถังละหกพันนะครับ แต่ว่าพ่อตาก็ ยังไงอะ ถ้าว่างแกก็รับนะครับ <laughs> แต่ว่าผมตามจริงเนี่ยผมไม่อยากจะรับเลยนะครับ อ๋อ ยกเว้นว่าโอ้ยล่อนล่อน แกตั้งลูกขุบลงต่ำเกินไปหรือเปล่าเอ้ยลงสูงนะครับ ผมจะรับเฉพาะเวลาที่มันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวต้องไปเอารถมาไว้แล้วแหละตอนนี้รถอยู่บ้านสมคิดนะครับ กลายเป็นรถสมคิดไปแล้ว เดี๋ยวมัน มันก็จะเข้าสู่ในช่วงอีกหน้าหนึ่งนะว่าน่าจะประมาณ นี่แหละไม่เกินเดือนนะครับเดี๋ยวก็จะได้ลงอีกชุดหนึ่ง ลงในช่วงหน้าปีเนาะ โอ้ ล่อน <laughs> เป็นไปได้ไงพ่อตาจะเปลี่ยนเครื่องใหม่ดูดิขับขนาดนี้ยังบอกว่าไม่แรงนะครับ <laughs> ผมนี่ยังยอมพ่อตานะพ่อตาแรงเยอะมาก อ่าโอเคเนาะไม่ได้เจอกันนานก็ให้หายคิดถึงนะครับสำหรับพ่อตา เราจะมีคนถามว่าเดี๋ยวนี้ไม่ถ่ายเลยนะพ่อตานะ อืมไม่ดูแล้วครับเดี๋ยวอาจคลิปหลัง ที่ได้เจอพ่อตาเดี๋ยวอาจจะเป็น อ่าเวอร์ชันใหม่นะครับพ่อตาเวอร์ชันใหม่ในเวอร์ชัน แซด ที หรือเปล่านะครับ มีแน่นอนนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ไม่แรงซะแล้ว บอกให้เอาไปอัพก็ ถ้าตังพอก็ซื้อใหม่เลยถ้า ถ้าเกิดว่า ตังไม่พอก็ไม่พอก็จะไปอัพนะครับ อัพร้อยห้าห้าห้า แหมสิ่งเหลือเกินนะครับโอเคนะสำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ